สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะยุ้ยก็ลงมาจากแม่กำปองแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือทางขึ้นน่ะ เรามาแวะที่ไร่ไออุ่นนะ ที่นี่ก็จะมีสวนดอกไม้ สวนดอกอะไรนะ
มาการเร็ต
มาการเร็ตนะคะ ให้ถ่ายรูปด้วยค่าเข้าคนละ สามสิบ บาท นี่ก็คือยังไม่ไปไหนเลย โดนดักอีกแล้วนะคะ ไปไปถ่ายรูปกันก่อน ก่อนที่เราจะเข้าไปตัวเมืองเชียงใหม่กันค่ะ มีอันนี้ด้วย อันหน่อย ไปค่ะ เดินชมทุ่งดอกมาการเร็ตกันค่ะ
ลักษณะนี้จะต้องย่อ
ย่อแล้วก็ถ่ายเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรามาแวะกันที่น้ำพุร้อนสันกำแพงค่ะ จะมาแวะแช่เท้ากันก่อนนะ ค่าเข้าคนละ สี่สิบ บาทนะคะ ไปกัน ที่นี่มีห้องอาบน้ำแร่ มีน้ำพุร้อน มีนวดแผนไทย ลานแคมปิ้ง เมื่อกี้เห็นข้างหน้าเขาเขียนว่ามีห้องพักแล้วก็มีออนเซ็นในตัวด้วยอ่ะ คุ้มมากอ่ะ หนึ่งพัน บาทเองสำหรับสองคน
ต่อคืนเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ชั่วคราวเหรอ
ไม่
อ๋อ คืนละหนึ่งพันมีห้องอาบน้ำแร่ในตัว
ใช่ ถูกต้อง ไปเราไปเดินหาที่แช่เท้ากัน
ไป เป็นไงบ้าง
สบาย มันจะแบบลื่นๆหน่อย เหมือนเราไปแช่ออนเซ็นหรอ ก็ยังไม่เคยแช่
อะไรกันไม่เคยแช่ออนเซ็นอีก
ไปญี่ปุ่นก็ยังไม่เคยแช่ เขามีให้แช่ฟรีก็ไม่ยอมแช่ เพราะอยู่ไทยจะโหยหาอยากจะแช่ ก็เลยมาแช่เท้าแบบนี้แทน สบายดี หลังจากไปเดินแม่กำปองมาอย่าง
รุนแรง
เดินขึ้นเขาตึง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 
อันนี้ก็มาแช่น้ำผ่อนคลาย
ใช่
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
อยากแช่ทั้งตัวเลยเนี่ยตอนเนี้ย
นี่เขามีเขียนอยู่ว่าถ้าแช่ตัวโดนปรับหนึ่งพัน
ไปห้องดีกว่า ห้องแช่ตัวก็มี
นี่แช่ไปนี่มีแต่เท้าคนอื่นเนี่ย
ใช่
<laughs>
<laughs>
ย้ายบ่อมา บ่อนี้อุณหภูมิ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศา
โอ้ร้อนร้อนร้อน
ร้อนเลยฮะ
เมื่อกี้ไปปรับตัวมาไง
เมื่อกี้น่าจะไม่ถึง สี่สิบ
ร้อน ชินแล้วชินแล้วอันนี้นี่นี่ยังไม่ลง
นี่ยังไม่ลง
กลิ่นแบบ กลิ่นแบบ ควันควันเลยอ่ะ โอ้ร้อนมากอันนี้ดีเวอร์บอกเลย บ่อสี่สิบห้าถึงห้าสิบองศาเขาก็จะมานั่งกินส้มตำไก่ย่างเครปไส้กรอก เยอะมากอะตรงเนี้ยของกิน
คือรอบๆเนี้ยของกินมีของกินขายเต็มไปหมดเลย ที่เราบอกไงว่าให้ซื้อของจากแม่กำปองมาเมื่อกี้
มานั่งปิกนิกที่นี่
มานั่งปิกนิกที่นี่ก็ได้
หรือใครไม่ได้ซื้อมาก็มาซื้อที่นี่ได้เยอะมากเยอะมากจริงๆร้อนนะ
ร้อน เป็นไงเท้าเบาไหม
เบาเวอร์อะ
เท้าเบาสุดๆค่ะได้
ขาแดงเลย เดี๋ยวพาไปดูบ่อน้ำพุที่มันพุ่งออกมา ฟู่อย่างงี้
นี่ไงการต้มไข่
ใครต้มไม่เป็นก็จับเวลา
ไข่ลวกสามนาที ไข่ยางมะตูม ห้าถึงหก นาที ไข่สุก สิบถึงสิบห้า นาที
เนี่ยเขาห้อยไข่ไว้เต็มเลยเดี๋ยวเขาก็จับเวลาแล้วเขาก็มาเอาคืนไป
อ๋อ ถ้าเกิดกลับมาแล้วไม่เจอไข่ตัวเองอะ
ก็ไม่รู้สินู่นตรงนู้นมันมีน้ำพุ่งๆขึ้นไปด้วย
โอ้ร้อน
ร้อนเนาะซาวน่า อันนี้คือซาวน่าจริงๆแต่หอมอ่ะสดชื่น ตอนนี้นะคะยุ้ยก็เข้ามาถึงที่พักของเราแล้วค่ะ ที่นี่ก็คือ Cost to Vibe นะคะ เชียงใหม่ดีเซม ตรงนี้ก็คือจะอยู่ใกล้ๆกับถนนนิมมานเลยนะ เราก็สามารถข้ามถนนปื๊ดเดียวไปถึงถนนนิมมานได้เลยค่ะ แล้วก็มีที่จอดรถสะดวกสบายมากๆ เมื่อมาถึงเราก็จะได้ welcome drink แบบนี้เลย สีเข้ากับโรงแรมนี้มากอะ
ใช่ธีมนี้เลย
น่า รักอะ น่ารักมากๆ เดี๋ยวเราชิมดูว่าเป็นน้ำอะไร น้ำอะไรไม่แน่ใจแต่ว่าสดชื่นมากๆ ขับรถมาเมื่อกี้คือแบบร้อนมาก เชียงใหม่แดดแรงมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปห้องพักแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าในห้องพักเรานะคะเป็นยังไงมั่งเขาปลูกต้นไม้เต็มเลย เป็นกำแพงต้นไม้
เออ
และข้างล่างเป็นสระว่ายน้ำ
สวยอะสระว่ายน้ำที่นี่
สวยเนาะ ไอไอกระเบื้องเขาเหมือนสีต้นไม้เลย สีเดียวกันเลย คุมโทนอะ
เออ ใช่
<laughs> สวยๆ ที่นี่เขาก็จะออกเขียวๆไปหมดเลยเนาะ ทุกอย่างจะเป็นเขียวๆ
อืม
นี่เลยพอเข้ามาใช่ไหมเราก็จะเจอที่นอนขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หันหน้าออกไปทางวิวข้างนอก
ก็จัดที่นอนให้นอนดูวิวเลยอ่ะ
ดีเนาะดีมากเลยอ่ะ ที่นอนนี่แบบเตียง king size เลยนะ ใหญ่มาก
นอนกลางห้องเลย กลางห้องเลย
<laughs> กลางห้องจริงๆ ตรงนี้ก็จะมีเป็นมินิบาร์เล็กๆนะคะ ให้มีชากาแฟแล้วก็น้ำเปล่า พร้อมกับน้ำร้อนค่ะ นี่ไงที่นอนของเรา ใหญ่ไหมอ่ะ ดูเปรียบเทียบกับตัวยุ้ย
ใหญ่มาก
ใหญ่มากอ่ะไปดูวิวกันค่ะ ว่าถ้าเรานอนไปแล้วเราจะเห็นวิวแบบไหนนะไงวิวดอยสุเท
โอ้โห
พ อันเนี้ยก็คือยุ้ย request เขาไปว่า อยากได้วิวดอยสุเทพเขาก็จะให้เป็นห้องแบบทางนี้เลยนะคะ อันนี้ชั้นเจ็ดนะ
ข้างล่างนั้นคือที่จอดรถ
ใช่ ตรงนี้มีที่จอดนะคะ กว้างขวางแล้วก็ใต้ใต้โรงแรมทางนี้ก็เป็นที่จอด มีที่จอดเยอะเลยอ่ะ สะดวกมากๆ เนี่ยตรงที่พักของเราตรงนี้นะคะ จะอยู่ห่างจากแยกตรงนิมมานอ่ะ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น นี่ นี่ไง มองไปทางนี้ก็คือเห็นเลย
ไอ อันนี้เห็นอะไรอ่ะ
นี่ไงแยกอยู่ตรงนี้เอง
อ๋อ นั่นไง
ใช่ใช่แยกอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ก็คือเดินไป
ตึ๊ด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 
ออก ออกจากโรงแรมเดินออกจากซอยไป ถึงห้างปุ๊บข้ามถนนถึงนิมมานเลย
ใช่ ก็ไปเดินช้อปปิ้งเดินกินขนมได้เลย นี่ก็จะเป็นห้องน้ำของเรานะคะ ห้องน้ำก็จะแบบหุยเป็นแบบลายหินอ่อนแบบสีเข้มๆแบบนี้นะคะ ดูขรึมๆหน่อยๆ สะอาดสะอ้านมากๆ ของใช้ต่างๆก็คือครบครันนะ มีแชมพูมีสบู่ให้ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโซน
ชักโครก
ชักโครก แล้วก็ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำที่อาบน้ำเป็นฝักบัว กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งแล้วก็สามารถอาบไปด้วย แล้วก็ชมวิวดอยสุเทพไปได้ด้วยนะ
คือจะดูวิวได้จากทั้งห้องเลย
ใช่ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องดีลักซ์นะ ราคาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทรวมอาหารเช้าแล้วสำหรับสองคนนะคะ แต่ยุ้ยไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นช่วงเวลาอื่นอะราคาอาจจะมีปรับขึ้นลงนะ อันนี้ยุ้ยจองมาช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเดินไปนิมมานกันค่ะ เดินไปนะ ไม่เอารถไปเพราะว่าไม่มีที่จอด จอดไว้โรงแรมเนี่ยแหละ เดินไปตุ้งติ้งตุ้งติ้งไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นิมมานนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปถนนนิมมานกันนะคะ ไปหาของกิน ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยจ้า ก็อันนี้เราก็เดินออกมาริมถนนตรงนี้ได้เลย มีเซเว่นด้วยอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างหน้ามีร้านกาแฟตรงนี้ด้วย
ร้านรสนิยม
ใช่ โอเค เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ เลาะๆตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ป่า
นี่เราก็มาถึงแยกตรงนี้เขาเรียกว่าแยกรินคำแล้ว
ถนนนิมมานก็คืออยู่ในนู้น
อยู่ตรงนี้ก็เดินเข้าไปข้างในนู้น
ฮัลโหลแมวเหมียว
แมวเหมียวแห่งนิมมานค่ะเมียวเมียวเมียว
แมวคาเฟ่ร้านไหนอร่อยสุดอ่ะ
บอกร้านนี้แหละ
ร้านนี้เลยเหรอนี่ข้าวซอยแมว
เอาร้านนี้เขาขายเขาขาย
คาเฟ่ร้านไหน
ตรงนี้ก็คือวันนิมมานนั่นเอง ที่ใครมาก็มาถ่ายรูปนะคะ ข้างใน แต่ว่าเขาจะชอบมาถ่ายกันตอนมืดๆอ่ะ มันจะเปิดแสงสวยๆหน่อย
งั้นไปคาเฟ่ก่อน
ร้านนี้จะเป็นร้านขายเกี่ยวกับมะพร้าว ส่วนร้านตรงข้ามก็จะเป็นร้านขายเกี่ยวกับมะม่วง <laughs> อยู่ประชันกัน
อันนี้
อันนี้น่ารักมาก
อันนี้ Coco Corner
ใช่
อันนั้น Mango Tango
อันนี้ร้านเหมือนแบบเกาหลีเลยอะ
อืมใช่ใช่
สไตล์การตกแต่งร้านเหมือนเกาหลี ตอนนี้เราเดินมาที่ซอยสิบเจ็ดนะคะ จะมากินโดนัทร้าน Maitri Donuts เขาบอกว่าโดนัทอร่อย แล้วก็ อ่าช็อกโกแลตอร่อย ช็อกโกแลตเย็นอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันว่าจะเหลืออะไรให้เรากินบ้าง อันนี้ก็คือข้าวเที่ยงของเรานะคะ <laughs> อันนี้จะเป็น vanilla glaze นะคะ สามสิบห้า บาท แล้วก็อันนี้ crème brûlée ห้าสิบห้า บาท แล้วก็ช็อกโกแลต signature อันนี้ค่ะ เจ็ดสิบห้า บาท รวมมื้อนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ
นี่อ่านโพยแบบ คุณผู้สื่อข่าว
<laughs> ก็เราชอบเก็บไว้เราจะได้รู้ว่าอะไรกี่บาท
ตอนนี้กล้องตัดมาที่หน้าแล้ว
เอาเหรอ
แอบเก็บโพย
ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ อืม ช็อกโกแลตอร่อยจริงด้วยอ่ะ เหมือนที่เขารีวิวกันจริงๆ
เขาแนะนำเลยว่ามานี่ต้องสั่งช็อกโกแลต signature
โอ้อ่ะอ่ะอ่ะให้ลองชิมเนาะ
แนะนำเลย
แนะนำว่าอันนี้ต้องกิน อันนี้ก็คือไม่ค่อยหวานมากนะ เขาก็ถามว่าเอาหวานปกติไหม เราก็เลยสั่งหวานปกติไปก็ไม่หวานมากอะ อร่อยเลย ใช้ได้ เดี๋ยวเรามาชิมแมวกัน
เอ้ย โดนัท
ไม่ใช่ โดนัทอันนี้ โอ้ อืม ยวบยวบ อืมครับผม
เป็นไง
มันติดเพดาน แป้งมันติดเพดาน อร่อยอยู่นะ นุ่มๆนะ ข้างหน้าเนี่ยที่ราดๆเป็นน้ำตาลอ่ะ ไม่ค่อยหวานมาก อร่อยอร่อย กินได้ค่ะ กินได้ ใช้ได้เลย เราจะมาชิมตัวครีมบูเล่เรียกถูกไหมก็ไม่รู้นี่นะคะครีมแล้วข้างหน้าเขาคืออะไรก็ไม่รู้นะมันเหมือนเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลอะ มันก็จะแตกตอนเราหั่นอะ อร่อยอะ ข้างหน้ามันที่มันเป็นน้ำตาลอร่อยมากด้วยแล้วก็ไส้ไส้เป็นครีมครีมอะอร่อยมากเลยอะ ตัวขนมปังเขาตัวโดนัทสิตัวโดนัทเขาอะก็จะคล้ายๆมีความเป็นขนมปังนิดๆอยู่นะอย่างฉันไม่ใช่แบบ โดนัทแบบปิ้วไปซะทีเดียวอะเดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านสี่โมงบุฟเฟ่หมูกระทะไม่ใช่ สี่โมงบุฟเฟ่กระทะร้อนนะอันนี้อยู่ที่ซอยนิมมานสิบเจ็ดนะคะก็จะเป็นบุฟเฟ่เนี่ยกระทะร้อนแบบนี้นะ ที่เราไปหยิบมานะก็จะมีอันนี้ก่อนเลยสามชั้น สุดอ้วนแล้วก็อันนี้นะคะสันคอหมูแล้วก็มีนี่มีกุ้งมีปลาหมึกอันนี้เป็นหมูพัน เห็ดเข็มทอง ก็อันนี้เป็นหมูหม่าล่า ไก่หมัก แล้วก็เนยที่เราจะเอามากิ้งกิ้งกิ้งบนกระทะนะคะที่นี่คนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะยังไม่รวมน้ำกินได้ไม่จำกัดเวลากินไปเลยจ้า
แกะกุ้งอย่าเลย
มือแกะกุ้งของประเทศไทย
เดี๋ยวจะทำอะไรนะ กุ้งล้อมไข่
ไข่เหรอ
ใช่เขามีเมนูของที่นี่อยู่ว่าเขาเรียกว่ากุ้งล้อมไข่ เอากุ้งใส่เยอะๆแล้วเดี๋ยวเอาไข่โปะตรงกลาง อันนี้เราทำกุ้งปลาหมึกล้อมไข่ หรือซีฟู้ดล้อมไข่นั่นเอง
ยกทะเลมาไว้ในกระทะ <laughs> น่ากินมากเลยเนาะถ่ายรูปสวยด้วยอันเนี้ย
ฝีมือระดับเชฟยุ้ย
เชฟยุ้ยมาเองครับจัดให้แกะกุ้งตั้งนานเนี่ย
แกะกุ้งนานกว่ารอมันสุกอีก ที่นี่อร่อยเนาะหมูก็นุ่มนะ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้หมูนุ่มหมูดีอยู่เนาะเออเออหมูดี
หมูเนื้อ มีเนื้อด้วยนี่
ไม่ไม่
ไม่ใช่เนื้อหมูหมดเลยเหรอ
อันนี้หมู สันคอ
สันคอหมู สันคอหมูนุ่ม
ใช่ใช่หมูนุ่มอร่อยใช้ได้อยู่น้ำจิ้มก็โอเคที่สำคัญคือไม่จำกัดเวลา
ไม่จำกัดเวลา ร้านปิดกี่โมง
สี่ทุ่ม น่าจะประมาณสี่ทุ่ม
ก็คือจะกินถึงสี่ทุ่มก็ได้
ใช่เดี๋ยวไปจัดการอันนี้ก่อน หนึ่งสองสามจ้า <laughs> กุ้งล้อมไข่อร่อยอ่ะ เห็นมันตัวเล็กๆอย่างนี้ แต่มันก็อร่อยนะจ๊ะ
ตอนนี้เชฟยุ้ยได้ทำสุกี้แห้งเรียบร้อย
นี่สุกี้แห้งค่ะ เดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บนึงเดี๋ยวจะใส่น้ำจิ้มลงไป
อิ่มอร่อยสวยเก๋ไหม
มากดี ร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่จำกัดเวลามาทานได้ค่ะ หมูอร่อยอยู่นะ หมูนุ่มอยู่ค่ะ เดี๋ยวกำลังจะเดินกลับที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นว่าเราจะขึ้นไปชั้นดาดฟ้าของห้างเมยาได้หรือเปล่า จะไปจุดชมวิวข้างบนนั้นนะ ไปลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ
ไม่รู้ห้างปิดหรือยังตอนนี้
ใช่ใช่ตอนนี้นะคะยุ้ยก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้นหกของห้างเมย่าแล้วนะ บนนี้ก็คือจะเป็นจุดชมวิวนะคะ ที่เราจะสามารถชมวิวเมืองเชียงใหม่ได้นะคะ ตรงนี้เลยไฟแบบเยอะมาก เมืองนี้เขาจะแบบไม่หลับจริงๆอะเนาะ ว่าไหม
ก็คือคืนถึงเช้า
อืม แล้วก็บนชั้นหกนี้นะ ข้างหลังเขาก็จะมีเป็นแบบร้านนั่งชิลด้วยนะคะ ใครอยากมานั่งชิลแล้วก็ชมวิวบรรยากาศตัวเมืองเชียงใหม่ตรงนี้ก็สามารถขึ้นมาได้ตรงนี้มีดนตรีสดด้วย เดี๋ยวเราก็จะชมวิวกันสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็จะกลับเข้าที่พักไปพักผ่อนแล้วนะคะ เราเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะแล้วเรานะคะก็จะนั่งทานข้าวกับบรรยากาศริมสระว่ายน้ำแบบนี้เลย มีต้นไม้เขียวๆ ต้นไม้สูงฟิวขึ้นไปข้างบนโน้นเลยสำหรับที่ถนนนิมมานนะคะ ยุ้ยก็ได้ไปเดินเล่นไปกินมีไปช้อปปิ้งด้วยนะคะ แล้วก็มีบางร้านนะที่ยุ้ยตั้งใจจะไปกิน แต่ว่าเขาปิดแล้ว <laughs> เพราะว่าเราอะไปถึงเย็นแล้วของเขาก็หมดอะไรประมาณนี้นะ ก็คือเสียใจมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวไว้คราวหน้าจะมาใหม่นะ ก็สำหรับที่พักของเรานะคะ ที่นี่ก็คือ Cos to Vibe Chiang Mai Decem ตรงนี้คือวิวดีมากๆ วิวข้างหน้ายุ้ยก็จะเป็นวิวของ ดอยสุเทพนะ แล้วก็ที่เนี่ยที่จอดรถสะดวกสบายมากๆ มีมีเยอะจริงๆที่นี่นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับถนนนิมมานมาก เดินไปประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ ก็คือจะเดินไปเจอถนนนิมมานเลยค่ะ เพราะว่าถ้าใครเคยมาเที่ยวเชียงใหม่หรือมาเที่ยวถนนนิมมานก็จะรู้ว่าที่จอดรถหายากมากๆนะคะ ก็ที่นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีทีเดียวเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวยุ้ยนะคะกำลังจะเข้าไปเที่ยวกันในคูเมืองเชียงใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจ follow me ตามฉันมาด้วยค่ะ เข้าไป follow เข้าไปคุยกันได้นะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย